ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีช่วง สี่โมงเย็นนะคะ ตอนนี้ก็ สี่โมงเย็นแล้วค่ะ เดี๋ยว เราอัดคลิปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะ เตรียมตัวอาบน้ำไปทำงานที่ร้านต่อนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ เราจะลงแนวทางเลขที่ ไม่มาด้วยกันให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะคะ ก็ดูเป็น แนวทางเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ถ้า ใครรักใครชอบเลขที่ไม่มาด้วยกันก็ จับคู่เล่นได้นะคะ แต่ก็ ขอเน้นย้ำเนาะว่า อย่าลงทุนเยอะกับเลขที่ไม่มาด้วยกันนะคะ เพราะว่าเลขที่ไม่มาด้วยกันก็คือมันเป็นเป็นตัวเลขที่ ไม่ค่อยน่าลงทุนนะคะ ถามว่า เราเลือกจับคู่ลงทุนได้ไหม มันก็เล่นได้ค่ะ แต่ก็ อย่าลงทุนเยอะ เพราะว่าเขาเป็นเลขที่ ไม่น่าลงทุนนะคะ เลขที่ไม่มาด้วยกันก็คือเลขที่ไม่น่าลงทุนหรือว่าจะเป็นเลขดับก็ได้นะคะ เอาพอดีเดินมาตรงฝั่งต้นกอไผ่ค่ะ เดินมาดูหน่อไม้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ ที่บ้านของเราเนาะฝนตก นะคะ ฝนตกบ่อยอยู่ค่ะช่วงนี้นะคะ หน่อไม้เขาก็จะออก อ่าบ่อยนะคะ ออกกินกันเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้ก็แทงหน่อมาอีกแล้วนะคะ อ่าเมื่อ สามสี่ วันเราก็ มาตัดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ไอ้ที่ตัดไปก็ยังไม่ได้ ทำอะไรเลยนะคะ ตัดแล้วก็ยัง ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ ยังไม่ได้เอาไปแปรรูปทำอะไรเนาะ ตัดกินบ่อยมากเลยนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ หน่อไม้เขาก็จะแทงหน่อออกมาบ่อยนะคะ นี่อันนี้ก็แทงนะคะ แทงเนี่ย หลายหน่ออยู่ค่ะ ทางนู้นก็มีอีกนะคะ นี่ก็แทงออกมาเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นไผ่ไผ่เลี้ยงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เราอ่า ตัดเขา ออกไปแล้วนะคะ เนี่ย ที่ที่รอยโดนตัดเนาะ มาดูอีกกอหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นไผ่ อ่าไผ่กิมซุงนะคะ นี่นี่ก็ หน่อใหญ่เหมือนกันค่ะ ฝั่งนี้จะมีอยู่สี่หน่อนะคะ หน่อใหญ่มากเลย บางทีตัดไปก็ ไม่รู้จะทำอะไรทานเนาะพี่น้อง เอฟ ซี บางทีก็ตัดไปก็เอาทิ้งไว้หลายวันเลยค่ะ กินไม่ทัน อันไหนที่ มันอ่า ที่มันเริ่ม ใหญ่มากแล้วเนาะเราก็ปล่อย ให้เขา โตไปเลยค่ะก็ไม่ได้ตัดเอามาทานนะคะ เพราะว่าบางทีเราตัดไปมันก็ทานไม่ทันเนาะไม่รู้จะทำอะไรทานนะพี่น้อง เอฟ ซี มันก็ <laughs> หน่อไม้มัน มันก็ทาน ซ้ำๆเดิมๆ อ่าหลายรอบบางทีมันก็เบื่อเนาะ ค่ะบางทีเราก็ตัดไป อ่าแกงเปิดหน่อไม้บ้างนะคะแล้วก็ ต้มจืดหน่อไม้บ้าง ผัดหน่อไม้ ใส่ไข่บ้างนะคะ ไปแกงมั่งนะคะ แล้วก็เอาไปแปรรูปอ่า ทำเป็นหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองก็ทำค่ะนะคะ แล้วเราก็ อย่างน้อยๆเราก็ไม่ได้ซื้อเนาะพวก อ่าหน่อไม้นะคะเราก็ประหยัดเงินนะคะ พวกหน่อไม้พวกชะอมนะคะเราก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรนะคะพี่น้อง เอฟ ซี อยากกินหน่อไม้ก็มาขุดเอาที่กออยากกินชะอมก็เด็ดเอาหลังบ้าน <laughs> บางทีอยากกินผักบุ้งเนี่ยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยเราเดินลงมา เนาะข้างบ้านเนี่ยก็ นะคะเนี่ย ไอ้ที่เห็นมองไปเขียวๆจนถึงสันถนนนี่ก็คือเป็นผักบุ้งทั้งนั้นเลยนะคะ บางทีเราอยากกินผักบุ้ง เนาะ อยากกินผักบุ้งผัดเนี่ยก็ออกก็เดินมาเด็ดตรงนี้แหละค่ะเนี่ย ยอดงามๆเต็มเลยนะคะ เยอะมากค่ะ ต้องอ่า ไผ่ก็มีอยู่แค่สองกอนะคะที่ปลูกเอาไว้นะคะ แล้วเราก็ปลูกเพิ่มเอาไว้อีกสองกอ ข้างๆกันนะคะ สองกอนี่ก็กินไม่ทันเลยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ พอหน้าฝนมาก็แตก ตัดกินไม่ทันค่ะ อันไหน ตัดกินทันก็เอามาทานอันไหนที่มัน เริ่ม อ่าเริ่มใหญ่เริ่มสูงก็ปล่อยให้เขาใหญ่ไปนะคะก็ไม่ได้ตัด กล้วยนั่นกล้วยน้ำว้าก็ ออก เครืออีกแล้วหนึ่งเครือค่ะ นะคะ ออกมาเครือแรกรอบแรกก็ ให้ อ่าประมาณสิบสองหวีค่ะ งามมากเลย อ่ะเดี๋ยวไป ติดตามรับชมรับฟังเลขที่ไม่มาด้วยกันไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ค่ะสำหรับเลขที่ไม่มาด้วยกันงวดที่ผ่านมาก็ผ่านนะคะ เลขหก อ่าคู่เนาะที่เราให้ไม่มาด้วยกันนะคะ ก็ไม่มีมาให้เห็นเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เลขไม่มาด้วยกันนะคะ อ่าก็มีสามสองหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง สองศูนย์หนึ่งหกและสองหกนะคะ เลขไม่มาด้วยกันนะคะ อ่าไม่มาด้วยกันแค่ สิบหน่วยเท่านั้นนะคะ ร้อยสิบร้อยหน่วยมาด้วยกันได้นะคะ อ่าเรา อ่าสมมุติว่าสองกับหกนี้แล้วกันเนาะเผื่อมีพี่น้อง เอฟ ซี อ่าบางท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมกันใหม่นะคะ อ่าอาจจะไม่เข้าใจว่า มาด้วยกันร้อยสิบร้อยหน่วยแบบไหนไม่มาด้วยกันสิบหน่วยแบบไหนนะคะ อ่าอย่างสองกับหก สองอยู่หลักสิบ หกอยู่หลักหน่วยนะคะ สิบหน่วย หรือหกอยู่หลักสิบสองอยู่หลักหน่วย นะคะ สิบหน่วยสิบหน่วยแบบนี้นะคะ คือไม่มาด้วยกันเฉพาะแค่สิบหน่วยเท่านั้น มาด้วยกัน ร้อยสิบร้อยหน่วย มาได้นะคะ สองอยู่หลักร้อย หกอยู่หลักสิบหรือหลักหน่วย หรือหกอยู่หลักร้อยสองอยู่หลักสิบหรือหลักหน่วยแบบนี้นะคะที่เขาสามารถมาได้นะคะ สองอยู่หลักร้อยเนาะหกอยู่หลักสิบหรือหลักหน่วยมาได้นะคะ จะเป็นแบบอ่าร้อยสิบร้อยหน่วยแบบนี้นะคะ มามาอ่ามาด้วยกันร้อยสิบร้อยหน่วยได้ ส่วน สิบหน่วยนั้นเขาจะไม่จับคู่มาด้วยกันนะคะ อ่าแนวทางเลขที่ไม่มาด้วยกันนะคะ อ่าไปเป็นแนวทางกันดูเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะกับแนวทางเลขที่ไม่มาด้วยกันนะคะ เอาคลิปนี้ก็ฝาก แนวทางกันไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวอาบน้ำไปทำงานนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็สี่โมง อ่าสี่โมงนิดๆแล้วค่ะสี่โมงกว่าแล้วค่ะ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ